สวัสดีจ้าแม่เนยก็เห็นแดดน้อยๆหนึ่งพี่น้องสิแดดกะก้าก็บ่จากตากผ้ามันแห้ง ซักผ้าแล้วก็บ่มีแดดแล้วก็ยาก มายืนเว้าคักๆพี่น้อง เมื่อยนั่งเว้าแล้วยืนเว้าตัวบัดปิดประตูก่อน นมก็ใหญ่ๆพี่น้องโอ้ยข้อยจะ ไปตัดถิ่มทำนมน้อยเด้อยากได้นมน้อยทำศัลยกรรมนมน้อย สิลงทุนไปเฮ็ดนมน้อยพี่น้อง อ้าวเฮ็ดเพียงเด้ทางน่ะ มองใส่กางเกง เว้ย
สวย
เออสวยก็สวย กูสิฝากบอกมึงเด้อ กูสิขายรถหรือกูสิขายเฮือนหรือกูสิขายที่หรือกูสิขายหยังกูบ่ได้เอาหีแม่ซื้อมาขาย กูสิขายหยังก็แล้วแต่ผู้ใดซื้อกูก็ขายผู้ใดบ่ซื้อกูก็บ่ได้ขาย เด้อ แม่นกูสิขายรถมอเตอร์ไซค์แดกมันก็เรื่องของกูกูบ่ได้ไปเอาของพ่อของแม่ซื้อมาขาย เด้อกูสิบอกไว้ให้ซะ มอเตอร์ไซค์มันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงกูบ่ได้มีม้าตัวใดมาออกรถให้กูกูสิบอกไว้ให้ซะ เออ เฮือนหรือดินเนี่ยก็มันเป็นจากน้ำพักน้ำแรงกูคือกันอีก กูสิบอกไว้ให้ เออ แต่กูก็บ่ได้ดูถูกบ่ได้ดูหมิ่นกูก็บ่ได้ลืมบุญคุณที่ผู้รักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือกูกูบ่ได้ลืมบุญคุณ นะกูสิบอกไว้ให้ กูยกไว้บนหัวอยู่แล้วถ้าผู้ใดบ่มาด่ากูนะกูจะด่าเฉพาะคนที่ คนที่ด่ากูว่าซั่นซะ เออทุกสิ่งทุกอย่างที่กูเป็นจังซี่ก็เพราะเพราะสูบ่แม่นบ่ ฮะ กูสิบอกไว้ให้ ให้กูออกมาเป็นเออ คงจะเปลี่ยนยากแหละสันดานแบบนี้มันก็แม่นแหละก็เปลี่ยนยากอะไร เพราะมันเปลี่ยนยากเพราะสันดานสูคือกันเพราะว่าสูมันก็เปลี่ยนยากคือกันสันดานที่สูจะอยู่เฉยๆอยู่แบบไม่ต้องมายุ่งเรื่องครอบครัวกูน่ะสูมันก็เปลี่ยนยากสันดานสูน่ะมันขุดออกมาจากสมองมามาของสูแล้วเข้าใจปะ อืม กูสิขายรถมอเตอร์ไซค์กูสิขายรถใหญ่กูสิขายดินขายเฮือนกูก็ไม่ได้เอาหีแม่สูมาขายเนาะสูสิมาเดือดร้อนหยังล่ะกูบ่ได้ไปนั่งกับบ้านแม่สูอยู่น่ะแม่เวลากูด่าสู้แบบนี้สู้เจ็บบ่สู้เจ็บ สู้เครียดถ้ากูว่าแบบนี้ก็ว่ากูด่าพ่อด่าแม่สู้แต่สู้ด่าพ่อด่าแม่กูด่าลูกกูปัญญาอ่อนสู้ด่าได้ ด่าลูกกูด่าเออด่าได้นี่ก็ลูกกูไม่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้สู้ก็อย่าถามเด้อว่าเป็นหยังคือบ่ลูกกูไปโรงเรียนกูบ่อยากเอาไปน่ะ เออ นี่คือกูบ่อยากเอาไปเข้าใจบ่ เออมันก็คงบ่ได้นักกับบาลสุนะมั้ง เข้าใจบ่ แล้วกูก็มาจำเป็นต้องว่าเป็นหยังคือบ่เอาลูกไปเป็นหยังบ่จำเป็นต้องสิมาอธิบายให้สู้ฟังกูด่าสู้พ่อว่าซั่นซะอืม พอสู้บ่ได้มาส่งเสียลูกกู เด้อ บ่เห็นรถเฮากระถามแล้วพี่น้องเห็นเฮาขี่รถแต่คันขาวเอ๊ะมอเตอร์ไซค์คันแดงสงสัยขายแดกล่ะเบิ่งอาหารการกินน่ะคือหากหมูหากหมาแหละแบบพี่น้องเว้าใส่ข่อย ก็กูบ่อยากซื้อกินน่ะ กูก็มีอยู่เงินซื้อซื้ออันซื้อหยังวะซื้อกุ้งนะมีอยู่ดอกสับกุ้งสับหอยสับปูสับปลาน่ะกูมีอยู่ เออก็กูบ่อยากแดกน่ะสิบอกว่าให้ซะ เออเข้าใจบ่ เห็นกูกินอาหารน่ะนะ สุบ่เคยกินบ่กูถามสุแน่สุบ่เคยตำบ่มะฮุงสุบ่เคยกินบ่แกงหน่อไม้นะ สุบ่เคยกินบ่เนียนมะเขือต้มไข่กูถามแน่ อืม ฮะ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรจะมาเว้าทอน้องม่นเด้อพี่น้อง ผัวเมีย ซอยอธิบายชี้แจงซอยกันพี่น้อง <laughs> ช่วยกันช่วยกันผัวเมีย เพราะว่า <coughs> น้องมาหน้ายากพี่น้องเลย ยากจะกินนั่นกินนี่เพิ่นก็เลยต้องออกไปร้านค้า เพิ่นว่าเอาจังเขาจะออกไปร้านค้าคอยไปธุระคอยนำ เจ้ากะมาบอกกับพี่กับน้องให้มัน ให้มันจบคลิปจบ เอาพี่น้องวันนี้สำหรับความเห็นของข่อยก็ อันนี้ก็เป็นการเว้า ซึ่งเว้าดูเว้า บ่อยครั้งมากเฮาก็จำเป็นต้องตอบเนาะพี่น้องเนาะ จังยกตัวอย่างกันบ่เว้าเนี่ยเพิ่นก็สิบ่เข้าใจนะบ่ว่าจะเป็นผู้เบิ่งหรือผู้ถามเนาะ อันเรียงว่า ทำไมถึงให้แต่ไข่น้องกิน ต้มไข่ไม่รู้ต้มให้พ่อกินหรือว่าต้มให้ลูกกิน อืมเอาจักแยงข่อยวางเลยแล้วมันนี่ แต่คุณหมอมันก็บอกแนะนำว่าว่าถ้าน้องว่ากินเขายังไข่นี่ดีที่สุด ไข่นี่ดีกับเด็กน้อง ดีกับเด็กน้อยไข่นะ อืมที่ว่าเพิ่นบอกว่ากินไข่นี่ดีกินซุมื้อเด็กน้อยกินนมหมอเพิ่นบอกว่า เด็กน้อยกินนมแล้วกินไข่น่ะดีพี่น้อง ซึ่งน้องมาหน้าแล้วก็ก็ยังบอกไปหลายเที่ยแล้วว่าคันกินยังซีนแห้ง ถ้าเพิ่นไปฟังเล่าเพิ่นอยู่กับน้องเมฆน้องลุงน่ะเพิ่นกินอยู่เด้ ถ้ามีผู้อัน พากินพาหยังมันก็เด็กน้อยมันก็เกิดการอยากกิน มันไม่อยู่นี่ แม่เพิ่นปิ้งเพิ่นย่างเพิ่นอบให้กินก็บ่กินพี่น้องคายถิ่ม ซึ่งเฮาก็อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเห็นว่า พ่อกับแม่เฮานี่ก็ป้อนเขาลูกอยากให้ลูกกิน แต่เขาบ่กินให้เฮาก็ถ่ายคลิปบ่ได้บัดนี้ พี่น้องเข้าใจบ่ บัดนี้เฮาก็ต้องมาต้มไข่ให้เพิ่นกินเฮาก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เป็นหยังเฮาคือที่มีแต่ต้มไข่แค่ก็เป็นเด็กเส้นเป็นมาม่าเป็นหยังเพราะว่า ถ้าอย่างอื่นนั่งก็บ่ยอมกินให้บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าบ่ได้ถ่ายเบิ่งก็มีกลุ่มนึงว่าเฮาบ่ป้อนข้าวป้อนน้ำลูก อ่ะมันมีเหตุผลหลายอย่างนะพี่น้องเด้อขอสิบอกให้ฟังซะ มันมีเหตุผลหลายอย่าง ถ้าเกิดผู้ข่อยว่าท้ายทอดให้เบิง อีกกลุ่มนึงก็ว่าไม่รู้ลูกได้กินข้าวหรือเปล่ายัดแต่มือถือยัดแต่นมยัดแต่มือถือยัดแต่นม ปัดพอกับแม่เขาจะมาถ่ายคลิปไปเบิ่งเขาก็บ่กินสิ่งที่เขาอยากให้กินแซ่บๆเขาบ่กินกินเขาไปกินไข่กินเส้นมาม่ากินเส้นก๋วยเขาก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ เขาเขาโจกไปจังซั่น เฮาก็เลยจำเป็นต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ก็บ่ได้กินตลอดดอกพี่น้องเอ้ยนั่งก็กินแต่ตีน้ำทายกินได้ซื่อดอกเส้นมาม่าที่พี่น้องว่าเป็นห่วงว่าย่านเป็นโซดอกโซเดียมเนาะ เขาก็กินได้สิ่งที่เขากินอยู่ในคลิปนั่นแหละ อืมแต่ส่วนมากเขาก็เน้นกินนมน้องมานานะแต่สร้างเขากินให้พ่อแม่ก็อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อให้คนอื่นว่าเออลูกเขาก็ได้กินข้าวกินน้ำมันมีเหตุผลนะพี่น้องเด้อแต่มันก็บ่ได้ว่าทุกมื้อดอกบางมื้อเนี่ยหมูปิ้งแล้วก็มัก บางมื้อแม่มันไปตลาดซื้อหมูปิ้งมาแล้วก็กิน บางมื้ออีหลีซี้นแห้งแล้วก็กินอันนี้ก็บ่ได้ว่าสิบ่กินเลย ไก่ก็กินแต่หนังไก่ก็ซี้นนี่ก็ก็กินแน่บ่กินแน่ คือพี่น้องเห็น ถ้าไก่นี่ก็สิมักกินหนังมัน เวลา อ่าพ่อกับแม่ถ่ายคลิปเป็นบ่จะกินหนังลอกหนังให้กินไก่นี่ก็กินแต่หมูปิ้งนี่กินอยู่ อืม บางครั้งก็กินบางครั้งก็บ่ได้เต็มร้อย ซี้นแห้งเนี่ยก็แล้วแต่มีผู้พากินแล้วแต่มื้ออีกพี่น้องแต่ที่แน่ๆนี่คือนม นมไข่ก๋วยเตี๋ยว อิหยังที่แบบหนักแนวในส่วนน้ำเดี๋ยวนี้ก็หัดอยากมากินแกงหน่อไม้พุ่นเด้ซุมื้อนี้วันธรรมดา อืมแต่ว่าพ่อแม่เขาบ่อยากให้กินย่านเขาเก็บท้องเก็บไส้ แต่ก็อยากอยากบืนอยากกินน้ำพ่อน้ำแม่อยากกินเผ็ดอยากกินหยังกินแล้วก็ ทรมานเนาะอันเฮาสิแกงให้แบบว่าบ่ใส่บักพริกบ่ใส่หยังก็รู้ได้บ่กิน <coughs> ถ้าต้องกินต้องเป็นถ้วยน้ำพ่อน้ำแม่อีกอันนี้ก็งงก็คือยังน้ำนี่คือกันซื้อน้ำยังไม่กินน้ำเป็นของก็บ่อยากกินก็อยากกินน้ำพ่อน้ำแม่อันนี้ก็เป็นความคิดของเด็กน้อยเนาะต้องเข้าใจนะพี่น้องผู้ใดเลี้ยงเด็กน้อยก็ควรที่เข้าใจเนาะ <coughs> เอาพี่น้อง สำหรับท้ายคลิปนี้สุดท้ายนี่ว่าเป็นก็จะขอเว้า เว้าด้วยเหตุผลเนาะ อ่าบ่าวเพชรก็สิเป็นคนอยากเว้าให้พี่น้องฟัง ซึ่งก็เห็นคอมเมนต์นี้นี่ซึ่งเพิ่นก็อาจสิบ่มักเข้าก็ได้ ซึ่งเพิ่นก็สิบ่เข้าใจเรื่องเล่าหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งเพิ่นก็พิมพ์มาว่าให้บ่เฮาแบบเสียหายว่าเฮานี่เป็นยูทูบเบอร์ที่ ไปหาด่าคนไปหาละลานคน สร้างความเดือดร้อน ทั้งๆที่เขาบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเลยว่าครอบครัวเฮาถือคนมาบอกมาว่าขนาดใด บางช่องก็เว้าซื่อโดยตรงบางช่องก็บ่กล้าก็เปรียบเทียบเป็นคางคกเป็นบักเป๋ไปแต่ก็สื่อถึงเฮาได้เพราะว่าเขามาละล้านลุกลามมาทายฮอดไลฟ์สดหน้าบ้านเฮา ถึงสิบ่บอกว่าเป็นสื่อเป็นหยังมันก็บ่งบอกว่าเป็นหมู่เฮาอยู่แล้ว มาไลฟ์สดหน้าบ้านเฮาแล้วก็ซูมเข้ามาเบิ่งเฮียนเฮา แล้วในคลิปไลฟ์สดนั้นเขาก็ต่างไปคอมเมนต์กัน ดุเดือด ไปเว้ากันเสียดสีให้หายให้กับครอบครัวเฮาเว้าเสียดสีในในคลิปที่เขาไลฟ์สด บางคนก็บอกว่า ผู้ข่อยนี่ผิดกันกับคนในหมู่บ้าน ซึ่งมันบ่แม่นเรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผู้ข่อยได้ผิดกับคนในหมู่บ้าน ว่าไปมีเรื่องกับไทเฮียนนั่นไทเฮียนนี่ อันเดียวเขาก็ จับกลุ่มร่วมก้อนกันขับไล่พุ่นเด้พี่น้องบอกไปขนาดนั้นเด้ทั้งๆผู้ข่อยก็อยู่กับผู้ข่อย เวลาบ้านมีหยังไอ้ซอยเพิ่นก็มาบอกผู้ข่อยก็ซอยเหลือ ซอยเหลือในที่นี้ของข่อยคือว่าใส่ซองใส่หยังให้เพิ่นถ้าเกิดว่าในงานมีบุญมีหยังกับเพิ่นมาเบิ่นมีซองใหม่ผู้ข่อยก็ใส่ ก็เฮ็ดตามปกติทั่วไปซึ่งบ่ได้มีเรื่องกับไผในหมู่บ้านนี่ถึงหมู่เฮาบ่ได้สนิทชิดเชื้อกับไผเป็นการส่วนตัวถึงบ่ได้ลึงบ่ได้มีพี่มีน้องในนี่ แต่เฮาก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับหมู่บ้านเพิ่นเฮาก็อยู่กันกับเฮาไลฟ์สดเฮาก็ไลฟ์แต่อยู่ในเรือนเฮาถ้ามีคนว่าไลฟ์สดห้องกลางในหมู่บ้านถึงมันบ่แม่น บางที่ก็หาว่าว่าคนเขาไป อ่าไหว้ดอนปู่ตาอ่ามันมีดอนปู่ตาเนาะข้างบ้านข่อยเนาะ ก็ด่ากันเสียงรุนแรงรบกวนชาวบ้านไปถึงโน่นนะเว้าไปรบกวนดอนปู่ตามันเว้าไปใส่ร้ายไป ว่าไทบ้านนี่สิมาร่วมขับไล่ผู้ข่อยไปปานนั่นบ่ล่ะพี่น้องไอ้เว้าใส่ร้าย แต่สิ่งที่คนอื่นเขามาไล่สดเขามาหยังกับเว้าคือง่ายอยู่ว่า ถ้าคิดว่าเขาเป็นคนเฮ็ดให้เขาไปแจ้งความที่จ้างทนายที่โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็คนหาเช้ากินค่ำก็เว้าความจริงแล้วเฮาก็บ่มีเพื่อนมีฝูงมาร่วมกลุ่มร่วมก้อนบ่ได้มีคนมาร่วมรวมเงินกันไปหาจ้างทนายเพื่อสิไปหาฟ้องคนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาก็เว้าความจริงเฮาโตคนเดียวเฮาก็บ่อยากวุ่นวายบ่อยากไปรบกวนเจ้าหน้าที่เพิ่นซึ่งมันเป็นเรื่องไร้สาระอันนะพี่น้องเฮาก็ได้เต้าออกมาปกป้องเฮ็ดคลิปนี่แหละ เว้าว่าชาวบ้านเขาเอื้อมละอาหมดแล้วคันว่าไปหาหน่อไม้ก็ว่าไปหาลักหน่อไม้อยู่วัดลักหน่อไม้พระเว้าไปทั่วที่โอ้ยพี่น้องซักใส่เลอะอันเลอะเทะ ล่วงเกิน ไปทั่วทีบล้ำเส้นกันแล้วพี่น้องเอ้ยหาว่าผู้ข่อยผิดคนในหมู่บ้านหาว่าผิดกับผู้นั้นผู้นี้จนว่าให้หน่วยงานมันเข้ามาเพิ่นก็มาถามผู้ข่อยว่า ผู้เจ้าได้ผิดกับคนบ่เอาผู้เจ้ากันบ่เสียก็มาสอบถามไทบ้านที่ล่ะ อ่ามีแต่คนมาหาผิดผู้ข่อยเด้คนอื่นในโซเชียลแต่ในหมู่บ้านนี่ เขาเจ้าไปนามาหลังมาเลี้ยงงอกเลี้ยงงัวหรือเขาเจ้าไปให้ไปหน้าล้วนแต่เพิ่นนิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใสทักทายทักทายหมายถึงนี่คือว่าเพิ่นก็ยังยิ้มแย้มใส่เฮาอ่าเวลาบ่ไปได้เปิดประตูบังเอิญเจอกับเพิ่นเพิ่นก็มีแต่ว่าไปไสหำไปไสละกันผู้เฒ่าเนาะแม่นบ่ล่ะ ก็มีแต่ยิ้มแย้มอ้ายหน้าบ้านแล้วก็ดี อืมแต่ว่ายามสี่เขาเจ้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่มีผู้ใดได้เมียนอยู่ซ่านดอกส่วนมากเงียบ ถ้าแม่นว่าเพิ่นอยู่บ้านนั่นสิยามแม่นได้เงียบพี่น้องมันบ่คือจังเขาเจ้าว่าดอกว่าสร้างเสียงรบกวนอันบ่มีผู้ใดอยู่เฮียนเลยต่างคนต่างออกไปหาข่อยกับน้องมนต์นี่ก็ อาบน้ำอาบท่าส่งลูกไปโรงเรียนคำบ่ได้ไปโรงเรียนก็บ่ค่อยก็ออกไปข้างนอกได้ไปหาอยู่หากินหาเฮ็ดคลิปบ่ค่อยไป บ่ได้มาอยู่บ่ได้มาแม่นยามคืนเข้ามาก็เฮ็ดคลิป สองสาม ทุ่มก็เข้าเฮียน อ่าบ่ได้ที่ไปสร้างอันการรบกวนให้กับผู้ใดเด้อพี่น้องเห็นว่าผู้ข่อยถือคนเว้าคนว่าในโซเชียลก็อย่าจะใส่ร้ายเกินไปหลาย พระเจ้าหน้าที่มันเข้ามาบ่ค่อยก็เว้าเหตุผลให้เพิ่นฟังมันก็เออเป็นจังซั่นเนาะมีแต่ว่าเพิ่นบอกอันใดคันมันบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดเด้อล่ะเด้อเฮา สิ่งใดบ่ดีลงโซเชียลเฮาก็อย่าเฮ็ดคนเขาสิเว้าสิว่าสิซังแต่ความคอมเมนต์เฮาห้ามผู้ใดบ่ได้ดอกเพิ่นก็ยังบอกดีเฮาก็ยอมรับคำที่เพิ่นให้คำแนะนำทางผู้ใหญ่นะเพิ่นก็ว่า เฮาก็บ่เฮ็ดสิ่งใดบ่ดีที่เพิ่นแนะนำเฮาเนาะแต่ว่าอันที่ใส่ร้ายว่าสิมาร่วมกลุ่มร่วมกวนไล่หมู่เฮาไปนะโอ้หมู่เฮาเฮ็ดหยังผิดหมู่เฮาเฮ็ดหยังให้ไผมีแต่คนมาบอกให้หมู่เฮาเออเฮาบ่ได้ไปผิดเพี้ยนเฮาบ่ได้ไปด่าห้องด่าผู้ใดในหมู่บ้านเฮาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้าน อืมมีคนมาด่าหมู่เฮาก็แค่ปกป้องเฮาเองพี่น้อง บ้านเมืองมีกฎหมายเฮ็ดหยังก็ต้องย่อมมีกฎหมายสิทธิมนุษย์ เท่าเทียมกันเนาะเสรีภาพของไผของมันเฮาอย่าสะล่ำเขาเอิ้นหยังไงล่ะ อย่าสะล่วงเกินสิทธิมนุษยชนบ่ อ่าของคนเฮาน่ะอย่าล่วงเกินความเป็นมนุษย์ของกันและกันพี่น้อง มนุษย์ทุกคนย่อมอยากให้คนฮักย่อมอยากมีสังคมย่อมอยากที่เป็นคนดีของสังคมทุกคน เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สิ่งที่เรามานี่ล้วนแต่ว่าเฮาปกป้องตัวเฮาเองและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ อืมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลาไปก่อนถ้าจะสร้างคอนเทนต์นำกันก็อย่าล้ำเส้นกันหลายต่างคนต่างทำมาหากินอย่าเบียดเบียนกันสวัสดีครับ